เปรียบเทียบผลงานการทำประตูให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระหว่างคริสเตียโนโรนัลโดกับโอเลกุนนาร์โซชา หลังโรนัลโดยิงแซงเจ้านายเป็นที่เรียบร้อย คริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสเพิ่งทำคนเดียวสองประตูช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปเสมอกับอตาลันตา สองสอง ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สี่เมื่อวันอังคารที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมา โรนัลโดทำประตูให้ปีศาจแดงในการเล่นสองรอบไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดประตูส่งผลให้ยิงแซงโอเลกุนนาร์โซชาผู้จัดการทีมปีศาจแดงในสมัยที่ค้าแข่งกับสโมสรระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึง สองพันเจ็ด หลังกุนซือชาวนอร์เวย์ทำไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกประตู เปรียบเทียบผลงานของโรนัลโดกับโซชาในการเล่นให้กับแมนยูไนเต็ด คริสเตียโนโรนัลโดเล่นไปสามร้อยสามนัดเป็นตัวจริงสองร้อยห้าสิบสี่นัดตัวสำรองสี่สิบสี่นัด ทำไปหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดประตูกับอีกเจ็ดสิบแอสซิสต์ ยิงได้สิบเจ็ดจุดโทษ นาทีเฉลี่ยต่อประตูที่ไม่รวมจุดโทษ สองร้อยสิบเอ็ดจุดสาม นาทีเฉลี่ยต่อประตูหรือแอสซิสต์ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดศูนย์ ส่วนของโอเลกุนนาร์โซชาเล่นไปสามร้อยหกสิบห้าเกมตัวจริงสองร้อยสิบสี่เกม ตัวสำรองหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเกม ทำไปหนึ่งร้อยยี่สิบหกประตูกับอีกห้าสิบแอสซิสต์ นาทีเฉลี่ยต่อประตู หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดเก้า นาทีเฉลี่ยต่อประตูที่ไม่รวมจุดโทษ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดเก้า นาทีเฉลี่ยต่อประตูหรือแอสซิสต์ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเก้า ฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ดอนนี่ ฟานเดอเบกเป็นที่กล่าวขานอย่างมากจากวงในของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเมื่อก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่ในวัยเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้น นั่นอาจไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่เพราะนี่คือสถาบันที่ปลุกปั้นนักเตะป้อนโลกลูกหนังมานับไม่ถ้วน อีกทั้งยังพร้อมให้โอกาสดาวรุ่งเลือดใหม่ที่ฉายแววดีอีกต่างหาก อย่างไรก็ดีสตาฟโค้ชของอาแจ็กหลายคนกล้าฟันธงแบบไม่กลัวหน้าแหกกันเลยว่าดอนนี่จะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างแน่นอนด้วยพรสวรรค์ที่เหลือล้นบวกกับความเป็นนักเตะที่มีความมุ่งมั่นทัศนคติดีเยี่ยม ในปี สองพันสิบห้า เขายังคว้ารางวัล Ajax Talent of the Future หรือแข้งพรสวรรค์แห่งอนาคตมาครองด้วยซ้ำ เป็นการตอกย้ำเลยว่ามีอนาคตสดใสมากแค่ไหน รอแค่เวลาเหมาะสมสุกงอมเต็มที่เท่านั้นเอง เมื่อขึ้นสู่ชุดใหญ่เรียบร้อยเขาก็แสดงให้เห็นเลยว่าที่หลายคนวิจารณ์ไว้มันคือความจริง ไม่ใช่แค่เล่นในระดับสูงอย่างเดียวแต่ยังกลายเป็นเสาหลักของทีมอีกต่างหากชนิดที่ขาดไม่ได้เลยในเกมสำคัญ ขณะเดียวกันดอนนี่คือมิดฟิลด์ที่ครบเครื่องคนหนึ่ง ยืนได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นตัวรุกตัวกลางในระบบ สี่ สาม สาม ถือว่าเข้าทางมากๆมีออปชั่นแบบนี้กุนซือที่ไหนก็ชอบทั้งนั้น ว่ากันว่านี่คือแข้งที่เซเนดินซีดานโปรดปรานเหลือเกิน ตามส่องฟอร์มเรื่อยมาโดยเฉพาะในฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ที่ผลงานเปรี้ยงปร้างเขย่าเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฝ่าฟันจนถึงรอบรองชนะเลิศ หากไม่ติดเรื่องชั่วโมงบิน อาแจ็คขบวนนั้นน่าจะบินได้สูงขึ้นไปอีก แต่นักเตะหลายคนที่เป็นเป้าหมายของยักษ์ใหญ่ในยุโรปตอนนี้ ดอนนี่เองก็เป็นหนึ่งในนั้น นี่คือแข้งที่เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซา ซี อี โอ ของอาแจ็คหวงแหนเอามากๆ แม้รู้ดีว่าไม่มีทางขัดขวางอนาคตอันสวยงามของนักเตะได้ แต่ก็อยากกลั่นกรองหาทีมที่เหมาะสมให้เพื่อต่อยอดฝีเท้าให้ดีขึ้น เรอัลมาดริดตามเที่ยวไล่เที่ยวคือมาโดยตลอด แต่ต้องเจออุปสรรคถึงสองตลาดด้วยกัน นั่นทำให้ดอนนี่ไม่ได้ย้ายไปสวมยูนิฟอร์มสีขาว กระทั่งซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ โควิดแพร่ระบาดอย่างหนัก มาดริดเองก็ฟุบจากสถานภาพทางการเงิน อาแจ็คไม่ได้ขายราคาโหดก็จริง แต่มันก็ไม่พร้อมจะควักทุน ต้องรัดเข็มขัดแน่นตามนโยบายก่อน ประตูโอกาสของแมนยูไนเต็ดจึงเปิดกว้าง โอเลกุน่าโซชา จัดการโทรโน้มน้าวด้วยตัวเอง บอกเล่าถึงแนวทางของสโมสร รวมทั้งวางแผนไว้ให้ ดอนนี่ฟันเดอร์เบก เป็นหนึ่งในกำลังสำคัญหากเขาย้ายมา ไม่ใช่แค่ฟันเดอร์ซาซึ่งเป็นเด็กเก่าปีศาจแดง ก็ผลักดันอย่างเต็มกำลังด้วย เพราะรู้จักสโมสรดีว่าน่าจะช่วยสนับสนุนนักเตะไปสู่เป้าหมายได้ ผมพูดไม่ถูกเลยกับโอกาสอันน่าเหลือเชื่อ การได้ย้ายมาอยู่กับสโมสรที่มีประวัติศาสตร์ขนาดนี้ ผมอยากขอบคุณทุกคนที่อาแจ็กซ์ ผมเติบโตมาจากที่นั่น และผมมีความผูกพันที่พิเศษไม่ลืมเลือน ตอนนี้ผมพร้อมจะก้าวไป ในฐานะนักเตะอาชีพและทำผลงานในระดับท็อป ซึ่งไม่มีมาตรฐานที่ไหนสูงอย่างแมนยูไนเต็ดอีกแล้ว ทุกคนบอกกับผมว่าบรรยากาศในโอลด์แทรฟฟอร์ดดีแค่ไหน ผมกำลังรอคอยเพื่อสัมผัสสิ่งเหล่านั้น โดยเฉพาะเมื่อทุกอย่างปลอดภัย แฟนบอลเข้าชมเกมได้ สโมสรแห่งนี้มีกองกลางชั้นยอดอยู่แล้ว ผมรู้ว่าจะได้เรียนรู้จากพวกเขา รวมทั้งใช้จุดแข็งของตัวเองมาช่วยเหลือทีม และจากที่ผมได้คุยกับผู้จัดการทีมเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ของเขาที่มีต่อทีมนี้ ทิศทางที่สโมสรกำลังก้าวไปมันน่าตื่นเต้น ผมแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เป็นส่วนหนึ่ง นี่คือบทสัมภาษณ์แรกอย่างเป็นทางการของดอนนี่ตอนย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชัดเจนเลยว่าเขาตื่นเต้น เต็มไปด้วยความหวังและความท้าทาย มั่นใจว่านี่คือการเลือกที่ถูกต้อง ยิ่งเมื่อได้คุยกับโซชา ความมั่นใจล้นปลีหนักกว่าเดิม เขาฝันถึงการได้ร่วมงานกับพอล ป็อกบาซึ่งเป็นมิดฟิลด์ระดับโลก ได้เรียนรู้จากเนมานยามาติชผู้มีประสบการณ์โชกโชน แต่แล้วก็ต้องพบว่าโลกแห่งความจริงมันโหดร้าย ทั้งที่ตัวเขาเองพยายามดิ้นรนทุกวิถีทางแล้วก็ตาม ก่อนฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง จะเริ่มต้นขึ้น มีข่าวหนาหูว่าโอเลกุน่าโซชาอาจปรับแท็กติกจากเดิมที่ใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง มาลองขยับเป็น สี่ สาม สาม ดูบ้าง เชื่อว่าหากมีการเปลี่ยนแปลง หนึ่งในเหตุผลก็น่าจะมาเพื่อสนับสนุนมิดฟิลด์บางรายให้มีโอกาสมากขึ้น รวมถึงเล่นตามพื้นที่ถนัด ช่วงปรีซีซั่นโซชา น่าจะมีเวลาเตรียมพร้อมมากพอสมควร เพื่อให้นักเตะทำความเข้าใจและตอบสนองอย่างไม่มีปัญหา แต่อย่างไรก็ตาม นั่นเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น พอเปิดฉากซีซั่นไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ขณะเดียวกัน ดอนนี่ฟานเดอเบกที่ยังคงยึดติดกับม้านั่งข้างสนามไม่เปลี่ยนแปลง อีกทั้งยังเครียดหนักกว่าเก่าด้วยซ้ำ เขาปรารถนาจะย้ายทีมตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่กลับโดนขัดขวางจากคนในสโมสร โดยเฉพาะในวันสุดท้ายของการซื้อขาย ซึ่งได้รับการติดต่อมาจากเอเวอร์ตันมาแล้ว คาดกันว่าโซชาไม่ต้องการปล่อยไปในช่วงเวลาแบบนี้ เพราะหวั่นใจว่าแผงมิดฟิลด์จะไม่มีความสมดุล และไม่มีทางหาคนมาแทนได้ทัน ดอนนี่จึงได้แต่แบกรับความผิดหวังต่อไป และพอจะรู้ชะตากรรมตัวเองว่าเป็นอย่างไร แทบไม่มีทางจะได้รับโอกาสอย่างที่เจ้านายมักจะพูดออกสื่อเลย ถ้าเขาอยู่ในแผนการสร้างทีมจริงอย่างที่คุยกันไว้ มันก็ต้องได้ลงเล่นแบบเป็นน้ำเป็นเนื้อไม่ใช่หรือ มาถึงหนึ่งในสี่ของซีซั่นแล้ว ดอนนี่เพิ่งจะได้ลงเล่นแค่สามเกมเท่านั้น ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกหนึ่งเกม ในการเจอกับยังบอย ก่อนโดนถอดตั้งแต่ครึ่งหลัง คาราบาวคัพหรือลีกคัพได้ออกสตาร์ทอยู่ในสนามเต็มเกมที่พ่ายให้กับเวสต์แฮม ซึ่งได้รับคำชมว่าฟอร์มน่าประทับใจ ส่วนพรีเมียร์ลีกผ่านไปแล้ว สิบ นัด ได้ลงฟาดแข้งแค่เกมเดียว และเป็นเกมที่มีเวลาแค่ หก นาทีเท่านั้น ในแมตช์เปิดตัวคริสเตียโนโรนัลโด นัดที่ถล่มนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ยังไม่เห็นวี่แววเลยว่าโซชาจะทำอย่างที่พูดไว้ เชื่อมั่นในตัวนักเตะและอยู่ในแผนระยะยาว ในทางกลับกันมันยิ่งชัดเจน เขาพอใจกับการใช้เฟร็ดและสกอตแม็กโทมิเน่ในตำแหน่งมิดฟิลด์คู่กลาง และยังมีเนมานยามาติชกับป็อกบาสลับมาลงบ้าง ดอนนี่คือ choice อันดับ ห้า ยิ่งในพรีเมียร์ลีกเปลี่ยนได้แค่ สาม คน โอกาสจึงหรี่แสงแทบมองไม่เห็น เวลาที่นั่งหน้าละห้อย ได้แต่มองเจ้านายเรียกตัวสำรองอื่นไปวอร์ม แล้วส่งลงไปเล่น กล้องจับไปทีไรหลายคนก็ได้แต่สะเทือนใจ ดอนนี่ต้องการเวลาลงเล่นมากกว่านี้ หากไม่ใช่เบอร์สิบ ซึ่งมีบรูโน่แฟร์นันด์ผูกขาด ก็ต้องลองได้เล่นพื้นที่อื่นบ้าง ช่วงพรีซีซั่นเขามุ่งมั่นมาก ไปเพิ่มกล้ามเนื้อให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เวทเทรนนิ่งหลายชั่วโมงต่อวัน ตั้งใจฝึกซ้อมเต็มที่ แต่สิ่งเหล่านั้นไม่เข้าตาบอสเลย ดูแล้วความอดทนน่าจะมาถึงขีดสุด ทนไปมากกว่านี้ไม่ไหวแล้ว ตลาดมกราคมต้องทำอย่างไรก็ได้เพื่อย้ายทีมสถานเดียว ความหวังความฝันถูกทำลายหมดแล้ว จะต้องอยู่ไปอีกทำไมกัน โอเลกุนนาร์โซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงชมเปาะผลงานของสองแข้งสำรองอย่างดอนนี่ฟันเดอเบกและจาดอนซานโชหลังถูกส่งลงสนามมาในช่วงท้ายของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับแอตแลนตา ทั้งคู่ได้ลงเล่นนาทีที่ แปดสิบหก และได้สัมผัสบอลรวมกันทั้งหมด แปด ครั้ง แต่กระนั้นมันก็เพียงพอแล้วที่จะผลักดันให้ทีมของเขาได้ประตูตีเสมอมาจนได้